คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการปักชำกวักมรกตด้วยใบกันค่ะ ปักชำแบบครึ่งใบ ให้ได้จำนวนเยอะๆ จะมีวิธีอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ นี่คือกวักมรกตหรือ ZZ Plant ค่ะ มีวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดลำต้นมาปักชำหรือการตัดใบมาปักชำแต่วันนี้นกจะตัดมาครึ่งใบนะคะ หนึ่งใบเราจะได้สองต้นค่ะ ใช้กรรไกรหรือมีดคมๆตัดใบออกจากต้นนะคะ เลือกใบที่สวยๆ พยายามเลือกจากด้านล่างนะคะ เพราะว่าส่วนที่เหลือจะยังสวยงามอยู่ค่ะ ใบตัดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ เลือกใบที่สวยๆ นี่นะคะ หนึ่ง หนึ่งกิ่งหรือว่าหนึ่งลำต้นหรือว่าหนึ่งก้านเนี่ยเราจะได้เยอะเลยนะคะ ส่วนลำต้นเราก็สามารถนำไปปักชำได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้นกจะมาสาธิตวิธีการชำใบให้ดูก่อนนะคะ ข้อดีของการปักชำใบหรือการแบ่งครึ่งใบจะทำให้เราได้จำนวนของกวักมรกต จำนวนเยอะๆ แต่ข้อเสียคือการเติบโตของเขาเนี่ยจะช้ากว่าการปักชำด้วยต้น ใครที่อยากจะดูการเจริญเติบโตของเจ้ากวักมรกตไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ก็ใช้วิธีการปักชำใบ สามารถทำไปพร้อมๆกันกับนกได้เลยค่ะ เมื่อเราตัดใบมาแล้ว หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดครึ่งหนึ่ง เราก็จะได้จำนวน สิบใบนะคะ ใช้กรรไกรคมๆแล้วก็สะอาดนะคะ หรือจะเป็นมีดก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ แต่กรรไกรจะถนัดกว่าค่ะ ตัดครึ่งอย่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะปักชำค่ะ ทิ้งไว้ผึ่งให้แผลแห้งสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ แต่อย่าปล่อยไว้นานจนเป็นอาทิตย์ค่ะ เพราะนั่นจะทำให้ใบแห้งแล้วก็เหี่ยวไปเสียก่อนนะคะ ส่วนตัวนกก็ผึ่งไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่โดนแดด ตอนเช้าตัดไว้นะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมาปักชำค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดโอกาสการเน่าในระหว่างการปักชำได้ เมื่อแผลแห้งสนิทดีแล้ว เราก็จะมาปักชำกันเลยค่ะ การปักชำในวันนี้นะคะ นกก็จะใช้วิธีการปักชำในทรายค่ะ ซึ่งรากจะมาง่ายกว่าการปักชำในน้ำอย่างเดียวนะคะ เตรียมภาชนะที่ไม่มีรูระบายน้ำ จากนั้นใส่ทรายหยาบลงไป เป็นทรายแม่น้ำหรือว่าทรายก่อสร้างนะคะ ไม่ควรที่จะเป็นทรายที่อยู่ทะเลค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นกก็จะใส่ทรายเกินครึ่งของภาชนะค่ะ เพราะว่าภาชนะของเราไม่สูงนะคะ ใส่พอปักแล้วต้นไม่ล้มนะคะ หมายความว่าเวลาเราปักใบไปแล้วเนี่ยใบจะไม่ล้มค่ะ จากนั้นปักลงไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เป็นโคนใบเราก็ปักฝั่งที่เป็นโคนใบนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยค่ะ วันนี้เราจะได้กวักมรกตเพิ่มเป็นสองเท่านะคะ จากปกติเราปักทั้งใบนะคะ ส่วนที่เป็นใบส่วนปลายนะคะ ก็นำส่วนที่อยู่ตรงกลางลงไปใต้ชั้นทรายค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ส่วนที่เป็นแผลที่เกิดจากการตัดนั่นแหละค่ะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราสามารถรดน้ำลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราผึ่งแผลของใบแห้งแล้วนะคะ น้ำให้รดพอดีกับชั้นทรายค่ะ จากนี้นะคะ ถ้าน้ำแห้งเราก็ให้หมั่นเติมค่ะ ประมาณ สองถึงสาม วันน้ำที่ปริมาณเท่านี้ก็จะแห้งนะคะ ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะ แดดไม่แรง แดดไม่จัด จะช่วยทำให้รากเขามาง่ายขึ้น แต่ถ้าแดดที่จัดหรือว่าแรงเกินไปทำให้ใบไหม้ก่อนนะคะ รากก็จะไม่งอกค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์ รากก็จะงอกค่ะ ชุดที่ปักชำไว้นะคะ นกปล่อยไว้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ รากมาแถมยังมีโขดด้วยนะคะ อันนี้คือลักษณะของราก หลังจากปักชำได้หนึ่งเดือนค่ะ มาทุกใบเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีทั้งรากแล้วก็มีทั้งโคนนะคะ จากนี้เราก็สามารถนำลงไปปลูกกับดินปลูกปกติได้เลยค่ะ เป็นดินถุงปลูกต้นไม้ที่เราหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ก็ได้นะคะ วิธีการชำแบบนี้การลอกรากแบบนี้นะคะทำให้รากมาเร็วมาง่ายมากๆ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ wichulada houseplant ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ